สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ก็เครื่องเสียงมาลงงานเทศบุญมหาชาตินะครับ ก็บุญเดือนสี่ทางภาคอีสานนะครับ ก็เป็นงานช่วยอีกงานหนึ่งนะครับ วันนี้ผม ตั้งเครื่องอยู่สองวัดนะครับ ตั้งเครื่องสองวัดแล้วก็หนึ่งงานบวชนะครับนะก็คือลงสามจุดนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นชุดเทศครับผมนะตู้ยาวๆนี้นะครับผมนะ ก็จะใส่ดอกห้าดอกนะครับผมนะ ตู้บนนี่เอาเอามาใช้แหลมนะครับเป็นสิบห้านิ้วดอกซ่อมแล้วดอกเบียดแล้วแหละแต่ว่าอยากเอาแหลมมามาใส่เพราะว่าตู้ตัวยาวๆไม่มีแหลมนะครับมีแต่ดอก ห้าดอกนะครับ ก็เลยเอาตู้ อาร์ ซี เอฟ ที่มีแหลมจรวดมาใส่นะครับ งานวันนี้ก็ลงสองจุดครับ สำหรับงานเทศนะครับในส่วนของ power amp ผมก็ใช้แค่แอมป์ประกอบธรรมดานะครับนี่การต่อก็ แอมป์มันจะมีสองข้างเนาะ นี่นะครับ ผมก็ต่อข้างหนึ่งนะครับเป็น พี เอ ข้างหนึ่งเป็นมอนิเตอร์นะครับนี่ อีกดอกหนึ่งผมไม่ได้ต่อนะครับนะตู้ ข้างล่างนี้ยาวๆเนี่ยผมต่อแค่สี่ดอกสี่ดอกนะครับเพราะว่ามันมีตู้ตัวสิบห้านิ้วด้วยก็เลยอีกดอกหนึ่งก็เลยไม่ต่อนะครับเพราะว่ากลัว power amp มันไม่ไหว นะครับเพราะว่างานเทศก็เป็นงานหนักเหมือนกันนะครับใช้ไมค์นะครับใช้ไมค์ก็ งานก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะครับตั้งนั่งร้านแบบนี้เลยนะครับหมู่บ้านก็อยู่อยู่ไกลหน่อยนะหมู่บ้านก็ห่างจากวัดประมาณ อ่าหนึ่งกิโลเมตรได้นะครับหนึ่งกิโลเมตรได้อยู่นะครับไกลมากเลยนะครับไกลมากถือว่าไกลอยู่ นะครับก็เป็นวัดบ้านครับไม่ใช่วัดป่านะครับเป็นวัดบ้าน นะก็ตู้ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ อาร์ ซี เอฟ นะครับสิบห้านิ้ว นะครับก็วางนั่งร้านแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือยกมาคนเดียวเนาะนะครับยกคนเดียว นะครับไม่ได้มีทีมงานอะไรเลยนะครับตู้ยาวก็ดีหน่อยเวลาเราขยับก็โอเคนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะครับผมนะสายไฟผมก็จะเออสายลำโพงผมก็จะเอามาเส้นเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับตรงนี้นะครับประมาณไม่ถึงน่าจะผม น่าจะประมาณไม่ถึงร้อยหลังคานะครับนะบ้านนี้นะครับ Power Amp มันก็จะเป็น แอมเฟสนะครับเป็นแอมเฟสไมค์ผมใช้ไมค์สายทั้งหมดเลยนะครับ นะแอมเฟสตัวนี้ก็จะเป็นโมมาแล้วนะครับเป็นไบโพล่าข้างละเจ็ดคู่ นะครับเป็นไบโพล่าข้างละเจ็ดคู่ตู้มอนิเตอร์ผมก็จะวางแบบนี้เลยนะครับวางแบบง่ายๆเลยนะครับ วางง่ายๆแบบนี้เลยตู้มอนิเตอร์ก็จะเป็นสิบห้านิ้วนะครับนะสิบห้านิ้ว ในส่วนของวันนี้มันมันหลายงานนะครับก็เลยเอาต้องเอา pre มาใช้นะครับเป็น pre แยก sub นะครับใช้ไมค์ได้ด้วยของ เอ็ม บี เอ มี Echo มี Reverb ในตัวนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ใช้งานได้ดีอยู่ นะครับนี่นะครับนี่ก็จะเป็นมอนิเตอร์ด้านในนะครับ มอนิเตอร์ด้านในก็จะเป็นดอกอ่าคาเนะนะครับแล้วก็แหลมอาจจะมืดหน่อยนะครับผมนะไม่ค่อยเห็น นะครับไม่ค่อยชัดนะครับนี่นะครับก็ใช้ pre ตัวนี้เลยนะครับต่อจาก pre ก็มาเข้า power amp เลยนะครับผมนะ ก็สิบห้านิ้วนะครับ ในศาลาหนึ่งใบก็เอาอยู่แล้วนะครับนะ นี่บรรยากาศภายในวัดก็ประมาณนี้ครับผมนะเป็นหมู่บ้านเล็กๆครับตรงนี้นะครับ ก็ซึ่ง นำเครื่องมาช่วยงานทุกปีนะครับผมนะ นะครับช่วยงานทุกปีนะครับ สำหรับไฟผมก็เสียบปลั๊กไฟเล่นเลยนะครับผมนะ เล่นเลยนะครับ บรรยากาศข้างนอกแบบนี้นะครับช่วงนี้ก็เป็นบุญมหาชาตินะครับนะบุญเดือนสี่ทางภาคอีสาน นะครับไม่แน่ใจว่าภาคเหนือมีหรือเปล่านะครับถ้ามีก็คอมเมนต์ได้นะครับว่ามีเหมือนกันเนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ นะครับนี่ก็โดยรอบวัดก็จะประมาณนี้ครับปกติผมก็จะอยากเอารถมาจอดให้อะนะครับแต่ว่ามันมันติดงานบวชนะครับ เพราะว่าผมผมไม่อยากลงชุดแบบนี้เลยนะครับ อ่าเพราะว่าขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจแบบยกแล้วก็ต่อสายยุ่งยากนะครับโซนนั้นก็จะเป็นเต็นท์นะครับเขา มีต้นเงินมาอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ มีต้นที่เขาเอาเงินมาถวายวัดนะครับก็จะไปรับพรรับอะไรตรงนั้นนะครับ ในส่วนของตู้ยาวๆที่ผมใช้อยู่ผมก็จะเอาขึ้นรถแห่นะครับพอดียังไม่ได้เอาขึ้นก็เลยอ่ามีงานพอดีก็เลยได้มานะครับเพราะว่างานมันชนกันกับที่บ้าน นะครับผมนะในส่วนของที่บ้านก็ ใช้ฮอนสองตัวนะครับ กับมอนิเตอร์ด้านในสองใบนะครับก็จะประมาณนี้ครับผม